นี่คือโครงการ BELGRAVIA Exclusive Pool Villa บางนาพระราม เก้า บ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษระดับ Luxury Class จากบริษัทบริทาเนียในเครือ Origin Property ที่มาในคอนเซปต์ Luxurious Life Every Day ที่ผนวกเอาความหรูหราของงานออกแบบให้ลูกบ้านได้ใช้ชีวิตอยู่ในความ Luxurious ได้ทุกวัน รวมถึงยังมีความ Privacy ด้วยจำนวนยูนิตเพียงแค่ หกสิบห้า ยูนิตเท่านั้น แถมทุกยูนิตเนี่ยยังมีพูลวิลล่าส่วนตัวอีกด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งทุกคน วันนี้ CondoNewb พาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการอสังหาริมทรัพย์แนวราบอีกครั้งหนึ่งกับโครงการ BELGRAVIA Exclusive Pool Villa บางนาพระราม เก้า ซึ่งตัวโครงการเนี่ยเขาตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดประมาณ ยี่สิบสาม ไร่ ซึ่งมีทางเข้าออกถึง สอง ทางด้วยกัน ทั้งจากทางถนนสุขาภิบาล สอง และก็จากถนนเลียบทางด่วนกาญจนาภิเษกอีกทั้งตัวโครงการเนี่ยยังถือว่าเป็นโครงการที่เดินทางได้สะดวกมาก เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนกาญจนาภิเษกเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตร และยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางพิเศษศรีรัชเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้น นอกจากนี้เนี่ยตัวบริเวณรอบๆโครงการเนี่ยก็ยังมีแหล่งความอุดมสมบูรณ์ที่ถือได้ว่าค่อนข้างหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวห้างสรรพสินค้า ตลาดสดต่างๆ รวมถึงมีโรงพยาบาล และก็โรงเรียนอยู่รายล้อมเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลของบ้านเดี่ยวที่เรียกได้ว่าเดินทางสะดวก และก็ครบไปทุกความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยตัวโครงการยังมีจุดเด่นในเรื่องของความ privacy อย่างที่ได้บอกไปตอนต้นว่าเขามีเพียงแค่ หกสิบห้า ยูนิตเท่านั้น ซึ่ง หกสิบห้า ยูนิตเนี่ยประกอบไปด้วย สาม type ด้วยกันได้แก่ type แรกคือ Elite บ้านเดี่ยวบนที่ดินขนาด เจ็ดสิบ ตารางวา ขนาดพื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และก็ สาม ที่จอดรถ type ที่ สอง คือวิลตัน บ้านเดี่ยวขนาด แปดสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อย ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และก็ สี่ ที่จอดรถ ส่วน type สุดท้าย type ใหญ่ที่สุดคือ Chapel บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่บนที่ดิน เก้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ และ สี่ ที่จอดรถ ซึ่งบ้านทุก type ในโครงการนี้ทุกคนจะมีสระว่ายน้ำขนาด สามคูณ สิบสองจุดห้า เมตร เหมือนกันทุก type เลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูบ้านตัวอย่างกันเนี่ยอยากจะขอพูดถึงภาพรวมของตัวโครงการก่อน เพราะว่าโครงการเบลกราเวียโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์อังกฤษที่เน้นสไตล์โมเดิร์นผสมผสานกับสไตล์รีสอร์ท จะสังเกตได้ว่าบริเวณในโครงการเนี่ยจะมีการจัดสวนลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ค่อนข้างเยอะ ทั้งในส่วนของด้านข้างถนนเมนหลักที่กว้าง สิบสอง เมตร และก็ถนนรองที่กว้าง เก้า เมตรด้วย เรียกได้ว่านับตั้งแต่ผ่านระบบรักษาความปลอดภัยหน้าโครงการที่เป็นประตู สอง ชั้น และก็ระบบเข้าโครงการโดย Easy Pass มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่สบายตามากๆเลย แต่ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของพื้นที่สีเขียวของตัวโครงการจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณคลับเฮาส์ทางโครงการเนี่ยจะจัดเป็นสวนเล่นระดับที่มีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานของพื้นที่ออกจากกันอย่างหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นพักผ่อน สนามหญ้า พื้นที่กิจกรรมต่างๆ ทั้งสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ รวมไปถึงยังมีการลงต้นไม้ใหญ่ที่พอในอนาคตเนี่ยเมื่อต้นไม้โต พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดพักผ่อนที่ร่มรื่นมากเลยทีเดียว และส่วนสุดท้ายที่ปลายอีกด้านหนึ่งของสวนเนี่ยทางโครงการเขาทำเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์เอาไว้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยก็ทำเป็นทางลาดเอาไว้สำหรับรถเข็นเด็กหรือวีลแชร์ให้ใช้งานได้สะดวก ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากออกมานั่งพักผ่อนชมสวนเปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านของตัวเองในวันที่อากาศอาจจะร้อนหน่อย ก็สามารถใช้งานบริเวณห้องอเนกประสงค์ตรงนี้เปิดเครื่องปรับอากาศและก็ชมสวน มองดูเด็กๆเล่นกันในสนามหญ้าได้เช่นเดียวกัน ส่วนรายละเอียดของตัวคลับเฮาส์เนี่ยตินนารออยู่ที่บริเวณสวนตรงนั้นแล้วเดี๋ยวให้ตินนาพาทุกคนไปดูคลับเฮาส์กัน และเดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านตัวอย่างหลังนี้ มาดูความว้าวของบ้านพูลวิลล่าขนาด ห้าร้อย ตารางเมตรกัน
สวัสดีค่ะติ๊ดนะคะ บริเวณที่ติ๊ดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ Clubhouse ของโครงการ BELGRAVIA Exclusive Pool Villa บางนาพระราม เก้า ค่ะ ซึ่งตัว Clubhouse เนี่ยทางโครงการจะเรียกพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดว่า BELGRAVIA Club ค่ะ และข้างในเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่มีพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้หลายส่วนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนแรกของตัว Clubhouse นะคะ จะเป็นส่วนของ Welcome Lounge ค่ะ ทางโครงการจะจัดให้เป็นโซนพื้นที่นั่งพักผ่อนสำหรับลูกบ้าน และในชั้นเดียวกันนี้ก็ยังมี Fun Space for Kids ที่ออกแบบมาเป็นพื้นที่สำหรับเด็ก ซึ่งมันจะ connect กับ Welcome Lounge ผู้ปกครองก็จะสามารถมานั่งรอเด็กๆ ที่มาใช้งาน Fun Space for Kids ได้ค่ะ ส่วนบริเวณชั้น สอง ของตัว Clubhouse นะคะ จะเป็นฟิตเนสค่ะ ความพิเศษของฟิตเนสที่นี่ก็คือเครื่องเล่นแต่ละชิ้นจะถูกติดตั้งแยกออกจากกันโดยการกั้นด้วย partition ซึ่งจะทำให้การใช้งานนั้นมีความ private มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ใน Clubhouse ก็ยังมี private meeting room เป็นห้องประชุมสำหรับให้ลูกบ้านมาใช้งานได้อย่างเช่น การนัดคุยงาน การคุยธุระต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้แขกเข้าไปในตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ
มาถึงในส่วนของบ้านตัวอย่างกันบ้างทุกคน บ้านตัวอย่างที่ทาง CondoNewb พาทุกคนมาดูในวันนี้เนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างขนาด ห้าร้อย ตารางเมตรใน Type Chapel ซึ่งเป็นบ้าน Type ที่ใหญ่ที่สุดของตัวโครงการเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวดีไซน์ด้านในบ้านกันเนี่ยเบนขอพูดถึงตัว facade ด้านนอกนิดนึงเพราะว่าเบนชอบเป็นการส่วนตัวเนาะเนื่องจากตัวเบนเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบบ้านที่ออกแบบมาได้สมมาตร คือเป็นการออกแบบที่รู้สึกว่าทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากัน แต่ก็ยังมีเส้นมีการเล่นกับมิติ ด้านตื้นลึกผ่านทางตัว facade และกระจกของตัวโถงนั่งเล่นทางด้านขวามือของตัวบ้านที่เป็นทางเข้าบ้านหลักเนี่ยก็ยังให้อารมณ์หรูหรา แต่ก็ไม่ทิ้งความโมเดิร์นแบบสมัยใหม่ด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของภายในตัวบ้านกันบ้างทุกคน ถ้าเกิดเป็นบ้านเวอร์ชันที่เป็นบ้านจริง ที่ทางโครงการจะขายให้กับลูกค้าเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่า ผนังเนี่ยจะเป็นผนังปูนที่ทาสีขาวเท่านั้น แต่ว่าตัวแอร์ที่เป็นแอร์แบบฝังเพดานเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคน ส่วนแรกของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นตัวห้องนั่งเล่น ซึ่งโถงนั่งเล่นเนี่ยจะเป็นโถงนั่งเล่นแบบ double space เนาะ คือสามารถที่จะ customize การวางโซฟาหรือว่าระยะทีวีเนี่ยได้ค่อนข้างจะอิสระเลย พื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างมากและก็โปร่งมากทีเดียว เนื่องจากว่าบริเวณที่ติดกัน กับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะให้มาเป็นกระจกหน้าต่างที่เต็มความสูงพื้นจรดฝ้าเพดานเลยทีเดียวทุกคน และก็ส่วนถัดมาถัดจากตัวพื้นที่นั่งเล่นมาเนี่ยทุกคนก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ตรงนี้เนี่ยความพิเศษคือว่าพื้นที่ตรงนี้จะได้กระจกเข้ามุม ซึ่งเป็นวิวสระว่ายน้ำในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาบิวมาให้เป็นเหมือนกับโต๊ะทำงานที่สามารถนั่งทำงานบริเวณริมสระว่ายน้ำได้ แต่ถ้าเกิดเราซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะบิวพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนอื่นๆ ก็ได้เนื่องจากว่าเราจะเห็นตัว water feature การเคลื่อนไหวของน้ำเนี่ยค่อนข้างมากในบริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นมุมพักผ่อนที่ดีเหมือนกัน ส่วนถัดมาเนี่ยทุกคนจะเป็นส่วนของพื้นที่รับประทานอาหาร ซึ่งมีขนาดกว้างพอที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สิบถึงสิบสอง ที่นั่งได้เลย ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะติดกับประตูกระจกที่มีขนาดใหญ่เต็มความสูงพื้นจรดฝ้าเพดานเช่นเดียวกัน ซึ่งประตูบานนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปิด connect ออกไปยังพื้นที่สระว่ายน้ำด้านนอกได้ ซึ่งตัวสระว่ายน้ำทุกคนอย่างที่บอกว่าขนาดคือมีขนาดสามคูณสิบสองจุดห้า เมตร ส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร ทุกคนเป็นสระระบบเกลือ ณ วันนี้ทุกคนที่เรามาทำรีวิวเนี่ยทาง Origin เขามีการให้ service เกี่ยวกับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยคือการทำความสะอาดสระว่ายน้ำเป็นระยะเวลานานถึง สิบ ปี อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นที่เราได้รับมา ณ วันที่เรามารีวิวคือเดือนธันวาคมปี หกสาม เนาะซึ่งคลิปเนี่ยจะออกเดือนมกราคมปี หกสี่ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจตัวโครงการเนี่ยแล้วอยากจะรู้ว่าตัวโปรโมชั่นเรื่องของการทำความสะอาดสระว่ายน้ำเนี่ยจะยังอยู่ไหมก็สามารถที่จะสอบถามกับตัวโครงการได้ ในส่วนถัดมาทุกคนเราจะเจอกับ area ตรงนี้ก่อน ซึ่งในบริเวณบ้านหลังที่เป็นหลังขายจริงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆ คือทางโครงการเนี่ยจะไม่ได้บิวชุดเคาน์เตอร์ตรงนี้ตัว island หรือว่าตัวครัวตรงนี้มาให้ แต่ว่าเขาจะมีการติดตั้งงานระบบไว้เผื่อเราจะทำเป็นครัวแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับห้องนอนทุกคน ห้องนอนด้านล่างนี้เนี่ยทางโครงการเขาออกแบบมาให้เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากพื้นเนี่ยมีการทำเป็นพื้นที่ลดแรงกระแทกด้วย ขนาดของห้องนอนเนี่ยเอาจริงๆเราสามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้เลย และนอกจากนี้ทุกคนห้องนอนในบริเวณชั้นหนึ่งนี้เนี่ยก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย สุขภัณฑ์ด้านในเนี่ยเป็นของคูลเลอร์ทั้งหมดเลย แต่ความพิเศษของห้องนอนห้องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นห้องนอนที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุแล้วเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่สามารถ connect กับส่วนด้านหลังบ้านได้ถึง สอง ทางด้วยกันก็คือทางประตูบริเวณตรงนี้ หนึ่ง บาน และก็เมื่อออกจากห้องนอนปุ๊บเราจะเจอกับประตูบานเลื่อน ซึ่งเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อไปยังสวนหลังบ้านได้ทุกคนสวนหลังบ้านเนี่ยในบ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ค่อนข้างสวยแต่ในเวอร์ชันบ้านจริงเนี่ยเขาจะเป็นสนามหญ้าปูมาให้เฉยๆเนาะซึ่งถ้าเกิดเราอยากได้การออกแบบตรงนี้เนี่ยก็สามารถบอกทางโครงการได้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งความพิเศษของตัวบ้านกันเลยดีกว่าทุกคน เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราเริ่มจะรีวิวตัวด้านในกันเนี่ยเป็นพาทุกคนเข้ามาจากประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูทางเข้าของตัวบ้านเนี่ยมีอีกทางหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเป็นประตูที่เชื่อมกับบริเวณลานจอดรถ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าบ้านใน Type Chapel เนี่ยสามารถจอดรถได้ถึง สี่ คัน ซึ่งเป็นการจอด สี่ คันแบบไม่ต้องซ้อนกันด้วย สามารถที่จะขับออกไปได้อย่างสะดวกเลย ซึ่งประตูชุดนี้เนี่ยเมื่อเดินเข้ามาจากบริเวณลานจอดรถเนี่ยเราจะเจอกับ Security ชุดแรกคือเป็นตัว Digital Door Lock ของ Samsung ที่จะมีให้กับบ้านทุก Type ทุกหลังเลย บริเวณตรงนี้เนี่ยทางบ้านตัวอย่างเขาบิวมาให้เป็นพื้นที่ใส่รองเท้าเนาะซึ่งในบริเวณบ้านจริงเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งๆแต่ว่าไอเดียของการทำเป็นพื้นที่ใส่รองเท้าด้านหนึ่งหรือว่าเก็บของด้านหนึ่งก็ค่อนข้างเข้าท่าเหมือนกันทุกคน ส่วนต่อไปที่อยากแนะนำทุกคนเนี่ยก็คือตัว smart home ของตัวบ้าน ตัว smart home เนี่ยจะควบคุมด้วยแผงควบคุมชุดนี้เลยทุกคน ก็จะเป็น smart home ของ Maxwell เนาะซึ่งจะเชื่อมต่อกับระบบ Security ภายในบ้านแทบจะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์บริเวณหน้าต่าง หรือว่าตัวกล้องวงจรปิดทั้งหมดภายในบ้านเลย นอกจากนี้เนี่ยตัว smart home ชุดนี้เนี่ยก็ยังจะสามารถเชื่อมต่อกับ partner ของ Origin ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเป็นตัวโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะสามารถวิดีโอคอลกับคุณหมอจากในบ้านของเราให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยอาการเบื้องต้นได้ด้วย ส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายของบริเวณชั้นหนึ่งที่อยากจะพาทุกคนไปดูเนี่ยก็คือในส่วนของครัวไทยด้านหลัง ซึ่งครัวไทยด้านหลังเนี่ยจะเป็นครัวไทยที่สามารถใช้งานได้จริงเลยโถงทางเดินบริเวณนี้เนี่ยก็จะผ่านตัวห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำของบริเวณชั้นหนึ่งก่อน ตัวห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ด้านในก็จะเป็นของ Kohler เช่นเดียวกัน เพียงแค่จะไม่มีตัว rain shower หรือว่า hand shower มาให้เท่านั้นเองทุกคน ถัดมามาถึงตัวส่วนของครัวที่บอกเนอะตัวของครัวเนี่ยเขาจะมีการลดระดับจากตัวบ้านลงมาเล็กน้อย ด้านในเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันค่อนข้างครบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวซิงค์ล้างจานหรือว่าตัวเตาแก๊สที่เป็นสี่หัวแบบนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยทุกคนถัดจากครัวออกไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของพื้นที่ซักล้าง และก็บริเวณห้อง maid ซึ่งมีห้องน้ำแยกต่างหากอยู่ด้านนอกด้วย ส่วนต่อไปทุกคนบริเวณชั้น สอง ของตัวบ้านเนี่ยขอบอกว่ามีความพิเศษ ทั้งในตัวโถงและก็ตัวห้องนอนเลย เดี๋ยวให้ตินาพาไปดูภาพรวมกันแล้วเดี๋ยวไปเจอเบนที่ห้อง Master Bedroom รับรองว่าว้าวแน่นอน
ต่อไปเรามาต่อกันที่บริเวณชั้น สอง ของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวติ๊ดจะขอเริ่มจากส่วนของชั้นพักบันไดก่อนเลยนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะ ที่จะอยู่ติดกับหน้าต่างซึ่งเป็นช่องแสงของโถงบันไดค่ะ และที่ด้านหลังนะคะเขาก็มีพื้นที่สำหรับทำเป็นพื้นที่สีเขียวได้ด้วยค่ะ ซึ่งภายในชั้นสองเนี่ยก็จะมี สาม จุดด้วยกันค่ะ ที่เราสามารถทำเป็นพื้นที่สีเขียวได้ เดี๋ยวมีจุดไหนบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเดินยก step มาจากชานพักบันไดค่ะ เราก็จะเจอกับโถงกลางของชั้นสองค่ะ ซึ่งจะจำแนกแยกไปยังห้องต่างๆ ได้ค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านขวามือของติดนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนค่ะที่อยู่ตรงข้ามกัน ทางโครงการเนี่ยจะตกแต่งมาให้เป็นห้องของลูกชายแล้วก็ลูกสาวค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยจะคล้ายๆกันเลย แตกต่างกันที่ขนาดของห้องเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และทั้งสองห้องเนี่ยก็ยังมีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน รวมทั้งทั้งสองห้องนี้เนี่ยอยู่ทางด้านหน้าบ้านทั้งสองห้องเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นห้องที่เรียกได้ว่ามีความพิเศษมากๆเลยของบ้าน type นี้ค่ะ เพราะว่าเขาได้ยก step ขึ้นมาจากบริเวณชั้น สอง อีกหนึ่ง step ค่ะ และห้องนี้นะคะทางโครงการเนี่ยเขาก็ตกแต่งมาให้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ เอาไว้ให้สำหรับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ค่ะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำในตัวมาให้ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทางโครงการไม่ได้ทำราวบันไดมาให้ค่ะ เนื่องจากทาง Origin เนี่ยเขาดีไซน์ให้พื้นที่บริเวณนี้สามารถที่จะมานั่งห้อยขาได้ เป็นพื้นที่ที่connect กันระหว่างทุกห้องนอน รวมถึงพื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับพื้นที่สีเขียวส่วนที่ สอง ของบริเวณชั้น สอง นี้ด้วยค่ะ ต่อไปเนี่ยจะให้เบนเนี่ยพาไปดูห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับห้องนี้มากเลยทีเดียวค่ะ
ที่เมื่อสักครู่เนี่ยตินาบอกว่าตัว Master Bedroom เนี่ยทางโครงการเขาให้ความสำคัญมากที่สุดเนื่องจากตัว Master Bedroom เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กินพื้นที่ตลอดแนวความกว้างของตัวบ้านเลยทุกคน โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันก็คือส่วนของห้องนอน ส่วนของระเบียง และก็ส่วนของห้องน้ำและก็ Walk-in Closet เรามาเริ่มกันที่ส่วนของบริเวณห้องนอนกันก่อน ส่วนของบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่วางที่นอนทุกคนมีขนาดกว้างพอที่เราจะสามารถใส่เตียงขนาด King Size หรือเตียงไซส์พิเศษอื่นๆได้เลย เนื่องจากพื้นที่บริเวณข้างเตียงทั้งสองข้างเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างมากทีเดียว รวมถึงบริเวณปลายเตียงเนี่ยก็มีขนาดกว้างพอที่เราจะสามารถใส่ทีวี oversize ซึ่งเป็นทีวีขนาดที่ไม่ได้เป็นปกติทั่วไป รวมถึงสามารถที่จะใส่เป็นจอโปรเจคเตอร์ฉายเข้าผนังก็ยังสามารถทำได้ และบริเวณห้องนอนเนี่ยทุกคนก็ยังจะมีระเบียง ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยมีขนาดกว้างเท่ากับความกว้างของห้องนอนเลย และตัวระเบียงนี้ก็จะ connect ไปยังตัวสระว่ายน้ำด้านล่างทำให้สมาชิกในครอบครัวที่พักห้องนี้เนี่ยสามารถที่จะออกไปเพื่อดู water feature ของสระว่ายน้ำด้านล่างได้เช่นเดียวกัน บริเวณถัดไปทุกคนเป็นบริเวณกลางห้องของ Master Bedroom ทางโครงการเนี่ยเขาทำเป็นคล้ายๆกับตัวระเบียง แต่ว่าจะอยู่ตรงกลางห้องนอนเลย ด้านนอกเนี่ยเขาจะทำเป็นพื้นที่ outdoor หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดฝนตกหรือว่าแดดออกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะรับกับความ outdoor อย่างเต็มที่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ หรือว่าทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนได้อย่างจริงจัง แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ใด ๆ ที่วางในบริเวณนี้เนี่ยก็จะต้องรับกับการวาง outdoor ได้ด้วยเนาะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยพื้นที่ของบริเวณที่วางเตียงในห้อง Master Bedroom เนี่ยจะโปร่งมาก เนื่องจากผนังด้านหนึ่ง ก็เป็นผนังที่เป็นผนังกระจกเต็มความสูงของห้องที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนผนังอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียง outdoor ที่อยู่กลางห้องแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยตัวเตียงนอนที่วางอยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะได้แสงธรรมชาติจากทั้งสองฝั่งและทำให้ห้องนี้เนี่ยดูโปร่งมากเลยทีเดียวทุกคน ต่อไปส่วนสุดท้ายของตัว Master Bedroom เนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็ Walk-in Closet ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากทีเดียว บริเวณตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะทำเป็น Walk-in Closet ซึ่ง Walk-in Closet ของห้อง Master Bedroom ในบ้าน type นี้เนี่ยก็มีขนาดใหญ่พอที่จะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง สอง คน บริเวณด้านนี้ก็สามารถที่จะบิวตู้เต็มบานได้ ตรงนี้ก็บิวตู้เพิ่มได้อีก และบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีช่องแสงธรรมชาติจากด้านบน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราบิวเป็นโต๊ะกระจกทางฝั่งนี้เนี่ยเวลาที่เราแต่งหน้าตอนเช้า เราก็จะได้แสงธรรมชาติในการแต่งหน้าและก็แต่งตัว ตรงนี้ถือเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวเนาะ ต่อไปทุกคนในห้องน้ำตัวห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ทุกคนจะมีความพิเศษมากเนื่องจากเป็นห้องน้ำที่มีฟังก์ชันให้ค่อนข้างหลากหลายเลย เริ่มตั้งแต่บริเวณอ่างล้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นอ่าง him and her เนอะสามารถใช้งานพร้อมกันได้ สอง คน รวมถึงบริเวณสุขภัณฑ์และก็บริเวณ rain shower เนี่ยก็มีฉากกระจกนิรภัยมาให้ด้วย และจุดที่พิเศษคือในห้องน้ำใน Master Bedroom เนี่ยมีอ่างอาบน้ำแบบลอยตัว แบบนี้มาให้พร้อมกับช่องแสงธรรมชาติแบบนี้ด้วยทุกคน ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเป็นสวนได้เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นแสงธรรมชาติเนาะเวลาที่ฝนตกเวลาที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเนี่ยต้นไม้ก็จะเติบโตได้อย่างดีเลยทีเดียวทุกคนอ่ะดูรีวิวมาถึงส่วนสุดท้ายของบ้านแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยในเรื่องของราคาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปสรุปในเรื่องของราคา และก็จุดเด่นของตัวโครงการกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนส่วนสุดท้ายในเรื่องของราคากันก่อนเลยตินาบอกเลยจ้ะ
สำหรับราคาของโครงการ BELGRAVIA Exclusive Pool Villa บางนาพระรามเก้าเนี่ย ราคาบ้านเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านถึง สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็นบ้านที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าใน type นี้เลยใน type ตัวใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ห้าร้อย ตารางเมตรของตัว Chapel เนี่ยราคาที่เป็นราคาตกแต่งเหมือนกับบ้านตัวอย่างทุกประการพร้อมเข้าอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าสิบล้านหกแสนบาทอ่าในเรื่องจุดเด่นของตัวโครงการกันบ้าง
ใช่จ้ะ
อันดับแรกเลยก็คือตัวทำเลทุกคน ตัวทำเลที่โครงการมานั่งอยู่เนี่ยตัวผืนที่ดินเนี่ยนอกจากจะมีทางเข้าออก สอง ทางแล้วอย่างที่บอกว่าสามารถเดินทางเข้าออกเมืองผ่านทางทางด่วนได้อย่างสะดวกสบายด้วย อันดับที่ สอง คือตัวความ privacy ของลูกบ้านในโครงการ privacy ค่อนข้างดีมากเนื่องจากว่าจำนวนยูนิตเนี่ยมีเพียงแค่ หกสิบห้า ยูนิตเท่านั้น
จ้ะ
และนอกจากนี้เนี่ยตัวถนนภายในโครงการเนี่ยยังล้อมรอบตัวบ้านเอาไว้ นั่นแปลว่าจะไม่มีบ้านหลังไหนเลยที่อยู่ติดกับกำแพง
ใช่
และอยู่ติดกับโครงการด้านข้างเคียงเนาะเราก็จะได้ความ
ใช่จ้ะ
privacy ของตัวบ้านด้านในมากเพิ่มยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนี้ความพิเศษอีกอันดับหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือตัวพูลวิลล่าและก็งานออกแบบภายในที่เขาออกแบบให้มีการ connect กันระหว่างสมาชิกในครอบครัว ตัวอย่างเช่นบริเวณห้องนั่งเล่น แล้วก็โถงรับประทานอาหารเนี่ยก็จะ connect กับบริเวณสระน้ำตัวสระน้ำก็จะ
อืม
connect กับบริเวณสวนหลังบ้าน ซึ่งก็จะ connect กับบริเวณห้องนอนด้านล่างด้วย หรืออย่างบริเวณชั้นสองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกันของห้องนอนทุกห้อง ให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมาใช้พื้นที่ร่วมกันได้ ตอบรับกับครอบครัวขยายแบบไทยได้อย่างดีมากเลยทีเดียวอะถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของตัวโครงการได้ในเว็บไซต์ของตัวโครงการเลย แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีขายทั้งเวอร์ชันบ้านเปล่า แล้วก็เวอร์ชันบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่เนาะซึ่งบ้านอีกสอง
อืม
type ก็คือตัว Alice แล้วก็ Wilton เนี่ยเขาก็มีการขายเป็นแบบที่ตกแต่งแบบบ้านตัวอย่างด้วย
จ้ะ
ก็สามารถมาสอบถามราคากับตัวโครงการได้เช่นเดียวกันจ้า
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบโครงการนี้และอยากติดตามเราในโครงการต่อๆไปนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ